ครับ สวัสดีครับ ช่องหน้าไม้ยิงปลาช่างน้อยครับ วันนี้จะมาส่งงานครับ เป็นยิงหนูครับ ยาว 80 เซนครับ ยิงหนูสั่นตอกครับ ไกเป็นไกเซฟนะครับ ไกเซฟ ยิงหนูสั่นตอกครับ 1,490 ครับ แถมลูกดอก แถมยางไปให้ครับ 1,490 งานยิงหนูครับ ความยาวอยู่ที่ 80 เซนครับ งานยิงหนูครับ กระชับมือครับ เล็กๆ จับมือเดียวครับ ให้ดูครับ งานยิงหนูครับ ความยาวอยู่ที่ 80 เซน แล้วแต่สั่งครับ จะเอา 90 ก็ได้ แต่ว่า 80 นี้คือมาตรฐานครับ ไกเป็นไกเซฟครับ ร่องนิ้วเข้ามือครับ กระทัดรัดครับ ยิงลูก 5 มิลครับ ลูกเหล็ก 5 มิลครับ งานยิงหนูไม้ประดู่ครับ ไกเป็นไกเซฟครับ ครับ สนใจก็สั่งทำได้ครับ เบอร์โทร ID Line ก็ 0870303409 ครับ ขอบคุณครับ